สวัสดีครับ ปุ้มฮาโลวีน นี่แฝกผมตัดแฝกไว้นี่เอาไว้ เอาไว้คุมไอ้กันความร้อน บนหลังคาบ้าน กันความร้อน จะได้เย็นเหมือนบ้านดินของอาจารย์โจรนะ ถึงไม่เย็นเหมือนบ้านดินของอาจารย์โจรก็ ก็ยังค่อยยังชั่ว กับอากาศ ร้อน ในฤในในโลกยุคนี้ เนี่ยครับผมตัดไว้ แล้วก็เตรียม ปลูกแฝกไว้ก็โอ้ยได้ใช้ประโยชน์ได้เยอะแฝก หลายอย่างมากมายมีประโยชน์ ทั้งเก็บความชุ่มชื้นในดิน ซึมซับน้ำในดินรากเขาลงไปลึกอ่ะ ถึงสามเมตรจนรากเขาตัดไว้เยอะแยะเลย เตรียมเอาลง เอาเตรียมเอาทำเอาไปกั้นแดดสวัสดีครับ